สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์เป็นองค์การภาคประชาสังคมครับ ทางรายการตามดูผู้แทนวันนี้เราได้ติดตามนะครับทำข่าวอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่กกต.นะครับซึ่งวันนี้ก็มีการแถลงข่าวออกมาเพื่อยืนยันว่าในการเลือกตั้งสวนั้นเนี่ยนะครับทางกกต.ยืนยันว่าจะมีการเลือกตั้งตามกำหนดเดิมก็คือวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ติดตามรายละเอียดจาก การแถลงข่าวของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านแสวงบุญมีเชิญครับ
ก็ ระดับประเทศไม่ต้อง ไม่มีปัญหาเพราะสำนักงานเป็นคนคล้ายๆเป็นคนจัดการเองทางกกต.ท่านเป็น ประธานกรรมการเลือกผมเป็นผอ.เลือกได้จัดที่ให้กับเอกชนหรือทูตานุทูตหรือองค์กรเอกชนประชาชนเข้าสังเกตการได้อย่าง น่าจะเป็นหลายร้อยคน แต่ในส่วนของจังหวัดเหมือนหอประชุมผมไปที่หอประชุมก็ได้ไปสอบถามว่า เราจัดที่ให้ สื่อหรือประชาชนอย่างไงเขาบอกในหอประชุมเขาแบ่งที่ไว้เลยกั้นเชือกว่า อยู่ในนั้นแหละสังเกตการณ์แล้วก็สามารถดูการทำงานของกปน.หรือผู้สมัครในนั้นได้แต่ไม่อยากให้รบกวนนั่นนะครับคือ สามารถสังเกตการณ์ได้ ตอนนี้ก็ได้มีหนังสือตอบไปทั้งทาง ทั้ง ผู้ที่ขอมาที่เป็นข่าวก็คือทั้งประธาน คณะกรรมการ การพัฒนาการเมืองของสภาหรือทั้ง พวก NGO อย่างเช่น iLaw We Watch อย่างนี้เขาขอมาแล้วก็ให้ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการรวมทั้งประชาชนจะเข้าไปสังเกตการณ์ก็ได้ ส่วน กรณีอื่นๆผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีประเด็นอะไรที่มันติดค้างท่านอาจจะถามผมได้ ผมมาส่วนที่สองครับ เราจะ เลือกตั้งวันที่9ต่อไป
ครับก็เป็นการยืนยันจากเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งคือท่านแสวงบุญมีนะครับยืนยันว่าในการเลือกสวนั้นเป็นไปตามกำหนดการเดิมทุกอย่างก็คือในวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ผม Wichit Dittaprasop ครับรายงานสวัสดีครับ